เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านหลังใหญ่ๆพื้นที่กว้างๆชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ มีพื้นที่เหลือเยอะเลยครับ ด้านหลังบ้าน ทำสวนปลูกต้นไม้ได้สบาย พื้นที่เยอะก็ได้เปรียบครับ ภายในตัวบ้านสภาพดีสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ หน้าต่างมุ้งลวดมีให้ครบ ไม่โทรมครับ พร้อมอยู่ได้เลย เหล็กดัดมีพร้อม มีสี่ห้องนอนครับ สี่ห้องน้ำ มีพื้นที่เหลือๆครับ สองร้อย ตารางวาครับ ทำสวนต่อเติมได้อีกเยอะเลยทีเดียว อยู่ใกล้เมืองใกล้แหล่งความเจริญครับ อยู่คลองสิบนะครับ คลองสิบหนองเสือ ขายเพียง สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเอง พื้นที่เยอะขนาดนี้ครับ ด้านหลังเลยออกไปก็เป็นสวนนะครับ ไม่แออัดไม่อึดอัดครับ เดินทางสะดวกสบาย เข้าซอยไปแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ นัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ